วันนี้เราจะมาเล่นโบก้าเวิลด์กันนะ โอเคเราก็เข้าไปในเกมเลย แป๊บนึงนะ โอเค
โตกาโบกา
ตอนนี้เราใช้ปากกาทุกคน โอเคเราเข้าในเกมแล้วนะ นี่ทุกคน นี่ดูบ้านเรา อันนี้บ้านเพื่อนเรา นี่เดี๋ยวเอามาดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเรากัดเรากัดเออนี่ไง สวยไหม อันนี้ยังไม่มีของ โอเค แล้วเพื่อนเราก็ กำลังนอนอยู่ พี่นอนอยู่นะ โอเค เราจะไปบ้านของเรานะ บ้านของเรา
อีมันจะตก
ขึ้นไปชั้นบนเลยนะ
เดี๋ยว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 ถ้าไม่เจ็บไม่เชื่อพอเลียว
ขอโทษนะเสียงพ่อ นี่ ก็จะมีเรานี่ อันนี้ตัวเรา
เรียกไปนี่ก่อน ไม่สนใจ
เออ ลืมถอดแว่นตา โอเค นี่ดูบ้านเรา แป๊บนึงอันนี้เครื่องจังเอาไว้ไหนไม่ได้เลย โอเค ทุกคนคอมเมนต์ให้หน่อยนะทำไมถึงมีสิ่งนี้ โอเคนะ คนโอเค คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ คอมเมนต์หน่อยนะ โอเค เอาน้องเรา นี่ก็เป็นบ้านบรรยากาศบ้านเรานะ
เอาไม่
โอเค เราจะรีไปตอนเช้าก่อนนะ
แต่มันร้อน อดกินเลย
รีมาตอนเช้าแล้วเราก็ต้องตื่นก่อนว่าเราจะไป เรียน นักเรียนก็จะเป็นชุดนี้ ชุดนอนเก็บไว้ แล้วก็จะเอาไปใส่แว่นตา โอเค ก็จะมีเจ้าตัวนี้ด้วย มันจะชอบขโมยของไปหมดเลย น่ารักไหม โอเค เราจะไปเอากระเป๋าไปโรงเรียนก่อนนะ นี่กระเป๋านี้เราก็ใช้ไปโรงเรียน นี่กระเป๋าน้อง โอเค น้องยังหลับอยู่นะ โอเค ถ้าน้องตื่นเลย น้องจะ ตื่นมาอันนั้นเอง ห้องน้ำไม่ใช้นะ โอเค เรามาถึงชั้นล่างแล้วนะ เราถึงชั้นล่างแล้ว เย่ โอเค เราเนี่ยจะพาไป ที่นี่ไปกันเลย
กลัวอะไรติ
โอเค
คุณยาย
เราก็จะไป ที่โรงเรียนนะ ไปเรียนแล้วสมมุติอันนี้คือโรงเรียนนะ นี่ไปเรียน
ยาย
อยู่นะตอนนี้ นี่มาถึงโรงเรียนแล้ว เราก็จะนั่งลง แล้วก็ เอากระเป๋าไว้ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ เราจะมาเอาคน อะไรมาสอนดี เอาคนนี้มาสอน โอเค คุณครูมาแล้ว ก็บอกคุณครูว่าวันนี้เพื่อนลานะ โอเค แล้วก็จะสอนไปสอนมาสอนไป มาแล้วก็ค่ำไง ค่ำแล้วครูก็ปล่อยกลับแล้วครูก็กลับ แล้วเราก็กลับเนี่ยเราก็กลับ
กลับตอนค่ำเลย
ก็กลับ
กลับตอนค่ำเลยเหรอจ๊ะ
ขอโทษนะเสียงน้อง โอเค เราจะ ไปที่บ้านของเรานะ บ้านของเราคือบ้านหลังนี้ เราจะข้าขึ้นบนไปเลยนะ เราจะขึ้นข้างบนไปเลย โอเคนะทุกคน โอเคขึ้นมาแล้ว เรามาถึงบ้านเราแล้ว นี่ถึงแล้ว เราเอากระเป๋ามาเก็บก่อน นี่ โอเคเรากลับมา เราจะไม่อาบน้ำนะวันนี้ โอเคเราจะใส่ชุดนอน แล้วก็แขวนเข้าไปในนี้ โอเคนอนแล้วนะบ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ แม้คลิปนี้มันจะแป๊บเดียวนะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่คลิปนี้จบแล้วนะ บ๊ายบาย